มาแข่งในเที่ยวที่เจ็ด อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ขณะนี้ไทยโชคดีเป็นตัวนำก้องสยามเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นไลออนคิง แนวหน้างามสมชาย ที่โค้งป้ายสามไทยโชคดียังเป็นตัวนำอยู่ ก้องสยามไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองแนวหน้าที่สามถัดไปเป็น ไลออนคิง งามสมชายและมีนำชัยที่โค้งป้ายสิบจะออกทางตรงไทยโชคดียังเป็นตัวนำอยู่ก้องสยามได้นอกประกบเป็นคู่นำอีกตัวหนึ่งแล้วขณะที่ไทยโชคดีเป็นตัวนำก้องสยามที่สองไลออนคิงผ่านได้ขึ้นมาเป็นตัวที่สามแล้วไทยโชคดียังเป็นตัวนำไทยโชคดีเป็นตัวนำไลออนคิงที่สองก้องสยามที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด ไทยโชคดีหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดหกสามวินาที ไลออนคิงส์หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดสองหนึ่งวินาที ก้องสยามหมายเลขสี่ก ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดสามสองวินาที